วันนี้นะคะ คุณครูจะพามาร้องเพลงจำนวนเฉพาะเนาะจำนวนเฉพาะนะคะ ระหว่าง 1 ถึง 100 นะคะ ก็จะมีทั้งหมดเท่าที่นักเรียนเห็นตรงหน้านี้เลยนะคะ เพลงนี้ก็ร้องง่ายๆนะคะ ร้องเป็นทำนองเพลงช้างนะคะพร้อมกันนะ 2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 47 53 59 61 67 71 73 79 83 89 97 นี่แหละนะและนะ เขาเรียกกันว่าจำนวนเฉพาะ เขาเรียกกันว่าจำนวนเฉพาะ อีกรอบหนึ่งนะคะ พร้อมนะคะ แต่ว่ารอบนี้นะคะเราจะปรบมือพร้อมกันด้วยนะคะ2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 47 53 59 61 67 71 73 79 83 89 97 นี่แหละนะและนะ เขาเรียกกันว่าจำนวนเฉพาะ เขาเรียกกันว่าจำนวนเฉพาะ เดี๋ยวร้องพร้อมกันอีกรอบหนึ่งเนาะ พร้อมกันนะคะ 3 4 2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 47 53 59 61 67 71 73 79 83 89 97 นี่แหละนะและนะ เขาเรียกกันว่าจำนวนเฉพาะ เขาเรียกกันว่าจำนวนเฉพาะ
ค่ะนักเรียนวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ 3 แล้วนะคะ โดยวันนี้จะเป็นเรื่องของการแยกตัวประกอบนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราไปดู YouTube กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้คุณครูจะพาพิมพ์และเพื่อนๆ ไปที่ชมรมคณิตศาสตร์ค่ะ น่าสนุกจังเลยนะคะ รู้สึกว่าจะมาถึงกันแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ
นักเรียนครับ ตอนนี้เรามาถึงชมรมคณิตศาสตร์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินชมตามส่วนต่างๆกันนะครับ และนี่คือส่วนที่สำคัญที่ครูตั้งใจพานักเรียนมาชมกันนะครับ คือส่วนการแยกตัวประกอบครับ นักเรียนเห็นบนหน้าจอไหมครับ บนหน้าจอแสดงจำนวน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และ 20 ครูต้องการให้นักเรียนหาตัวประกอบของจำนวน 20 นักเรียนคนไหนอาสาจะมาหาตัวประกอบของ 20 บ้างครับ ให้นักเรียนใช้มือสัมผัสจำนวนที่เป็นตัวประกอบได้เลยครับ
พิมพ์ขออาสาเองค่ะ ตัวประกอบของ 20 คือจำนวนที่หาร 20 ได้ลงตัว คือ 1 เพราะ 20 หารด้วย 1 เท่ากับ 20 2 เพราะ 20 หารด้วย 2 เท่ากับ 10 4 เพราะ 20 หารด้วย 4 เท่ากับ 5 5 เพราะ 20 หารด้วย 5 เท่ากับ 4 10 เพราะ 20 หารด้วย 10 เท่ากับ 2 และ 20 เพราะ 20 หารด้วย 20 เท่ากับ 1 ค่ะ ดังนั้นตัวประกอบของ 20 คือ 1 2 4 5 10 และ 20 ค่ะ
เก่งมากครับพิมพ์ ต่อไปเราจะมาลองจับคู่ตัวประกอบที่ผลคูณเท่ากับ 20 กันนะครับ คู่แรกคือ1คูณ20 เท่ากับ 20 คู่ที่2คือ2คูณ10 เท่ากับ 20 และคู่ที่3คือ4คูณ5เท่ากับ 20 ครับ แล้วนักเรียนทราบไหมครับว่าเราสามารถหาตัวประกอบ2ตัวของจำนวนนับโดยอาศัยการหารได้ครับ นี่คือจำนวน 30 นำตัวประกอบตัวใดตัวหนึ่งของ 30 เช่น 2 ไปหาร 30 2 หาร 3 ได้ 1 เพราะ 2 คูณ 1 ได้ 2 3 ลบด้วย 2 ได้ 1 ดึง 0 ลงมาเป็น 10 2 หาร 10 ได้ 5 เพราะ 2 คูณ 5 ได้ 10 10 ลบด้วย 10 ได้ 0 ดังนั้น 30 หารด้วย 2 เท่ากับ 15 นักเรียนคิดว่า 15 เป็นตัวประกอบของ 30 หรือไม่ครับ ลองมาสัมผัสที่หน้าจอได้เลยครับ พิมพ์ลองอ่านเหตุผลให้เพื่อนๆฟังสิครับ
15 เป็นตัวประกอบของ 30 ค่ะ เพราะเมื่อนำ 30 มาหารด้วย 15 15 หาร 3 ไม่ได้ ใส่ 0 3 ลบด้วย 0 ได้ 3 ดึง 0 ลงมาเป็น 30 15 หาร 30 ได้ 2 เพราะ 15 คูณ 2 ได้ 30 30 ลบด้วย 30 ได้ 0 จึงได้ผลลัพธ์เท่ากับ 2 ดังนั้น 30 หารด้วย 15 ได้ลงตัว แสดงว่า 15 เป็นตัวประกอบของ 30 ค่ะ
นักเรียนยังจำเรื่องจำนวนเฉพาะได้ไหมครับจำนวนเฉพาะคือจำนวนนับที่มีตัวประกอบเพียง2ตัวคือ1กับจำนวนนับนั้นครูเลยต้องการทราบว่าตัวประกอบของ30คือ2และ15ตัวประกอบแต่ละตัวนั้นเป็นตัวประกอบเฉพาะหรือไม่ พิมพ์มาดูที่แผนผังนี้แล้วลองบอกเพื่อนๆหน่อยครับ
ได้ค่ะคุณครู ตัวประกอบของ 30 มี 2 เป็นตัวประกอบเฉพาะค่ะ แต่ 15 ไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะ จากแผนผัง 15 สามารถเขียนในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะได้เท่ากับ 3 คูณ 5 ค่ะ
ถูกต้องครับพิมพ์เราจึงสามารถเขียนจำนวน30ในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะได้ว่า30เท่ากับ2คูณ3คูณ5ครับ เราเรียกการเขียนจำนวนในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะได้ว่าการแยกตัวประกอบครับ นักเรียนครับครูมีตัวอย่างการเขียนจำนวนในรูปการคูณของตัวประกอบและการแยกตัวประกอบมาให้นักเรียนดูนะครับคือข้อ1 9เท่ากับ3คูณ3ข้อ2 25เท่ากับ1คูณ5คูณ5ข้อ3 36เท่ากับ4คูณ3คูณ3ข้อ4 43เท่ากับ1คูณ43ครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าข้อใดเป็นการแยกตัวประกอบ ถ้านักเรียนไม่ทราบ ครูจะเลือกให้ดูครับ ข้อที่เป็นการแยกตัวประกอบมีเพียงข้อเดียวครับคือข้อ1 9เท่ากับ3คูณ3ครับเพราะข้อ1เป็นการเขียนจำนวนในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะครับ ถ้านักเรียนต้องการทราบว่าทำไมข้อ2 3และ4ไม่ใช่การแยกตัวประกอบไปพบกับช่วงนี้ชี้แนะเลยครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
ตัวอย่างที่คุณครูยกมาน่าสนใจมากเลยนะครับ คือ ข้อ 1 9 เท่ากับ3คูณ3ข้อ 2 25 เท่ากับ1คูณ5คูณ5ข้อ 3 36 เท่ากับ4คูณ3คูณ3ข้อ 4 43 เท่ากับ1คูณ43ครับ คุณครูได้เฉลยว่า ข้อ 1 9 เท่ากับ3คูณ3เป็นการแยกตัวประกอบเพราะเป็นการเขียนจำนวนในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะคือ 3 ส่วนข้อ 2 3 และ 4 ทำไมถึงไม่ใช่การแยกตัวประกอบ พี่มีคำตอบมาให้ครับ ข้อ 2 25 เท่ากับ1คูณ5คูณ5ไม่ใช่การแยกตัวประกอบ เพราะ 1 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะครับ ข้อ 2 จึงไม่ใช่การแยกตัวประกอบ แต่เราสามารถทำให้เป็นการแยกตัวประกอบได้ครับ โดยนำ1ออกไปเหลือเพียง 25 เท่ากับ5คูณ5ครับ ข้อ 3 36 เท่ากับ4คูณ3คูณ3ไม่ใช่การแยกตัวประกอบ เพราะ 4 ไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะครับ เราสามารถเขียน 4 ในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะได้เป็น2คูณ2ดังนั้นข้อ 3 เราจึงแยกตัวประกอบของ 36 เท่ากับ2คูณ2คูณ3คูณ3ครับ และข้อ 4 43 เท่ากับ1คูณ43ข้อนี้ไม่ใช่การแยกตัวประกอบ เพราะ 43 มีตัวประกอบเพียง2ตัว คือ 1 และ 43 ซึ่ง 1 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ จึงเหลือเพียง 43 ที่เป็นจำนวนเฉพาะ เราจึงไม่สามารถแยกตัวประกอบของจำนวนเฉพาะได้ครับ ตอนนี้นักเรียนก็ทราบแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมจึงมีเพียงข้อหนึ่งข้อเดียวที่เป็นการแยกตัวประกอบ นักเรียนครับ ตอนนี้เรามาพักทำกิจกรรมแจ็คช่วยด้วยกันนะครับ ตอนนี้นักเรียนสามารถแยกตัวประกอบด้วยการเขียนจำนวนในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะได้แล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเราจะมาแยกตัวประกอบโดยวิธีตั้งหารกันนะครับ โดยครูจะนำจำนวน 24 มาแสดงให้นักเรียนดูนะครับ การแยกตัวประกอบของจำนวนนับโดยวิธีตั้งหาร เราจะเริ่มจากนำจำนวนเฉพาะที่หาร 24 ได้ลงตัว เช่น 2 ไปหาร 24 2 หาร 2 ได้ 1 เพราะ 2 คูณ 1 ได้ 2 ใส่ 1 ที่ผลหารในหลัก 2 ลบด้วย 2 ได้ 0 2 หาร 4 ได้ 2 เพราะ 2 คูณ 2 ได้ 4 ใส่ 2 ที่ผลหารในหลักหน่วย 4 ลบด้วย 4 ได้ 0 ดังนั้นผลหารเท่ากับ 12 ครับ จึงได้ 24 เท่ากับ 2 คูณ 12 ซึ่ง 12 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เราจึงต้องนำจำนวนเฉพาะที่หาร 12 ได้ลงตัว เช่น 2 ไปหาร 12 2 หาร 1 ไม่ได้ใส่ 0 2 หาร 12 ได้ 6 เพราะ 2 คูณ 6 ได้ 12 ใส่ 6 ที่ผลหารในหลักหน่วย ดังนั้นผลหารเท่ากับ 6 จึงได้ 24 เท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 6 นักเรียนคิดว่า 6 เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ครับ คำตอบคือ 6 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะครับ เราจึงต้องนำจำนวนเฉพาะที่หาร 6 ลงตัว เช่น 2 มาหาร 6 ครับ จะได้ 2 หาร 6 ได้ 3 เพราะ 2 คูณ 3 ได้ 6 ดังนั้นผลหารเท่ากับ 3 จึงได้ 24 เท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 3 ซึ่ง 3 เป็นตัวประกอบเฉพาะ เราจึงไม่ต้องทำการหาแล้วครับ จากนั้นเราลองนำ 24 มาเขียนในรูปการคูณของจำนวนเฉพาะทุกตัวที่เป็นตัวหารกับผลหารสุดท้ายที่เป็นจำนวนเฉพาะกันนะครับ จะได้ 24 เท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 3 ครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าเราสามารถเขียนจำนวนที่คูณด้วยตัวเองซ้ำๆกันในรูปเลขยกกำลังได้ครับ เช่น 8 เท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 2 สามารถเขียนได้เป็น 8 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 3 อ่านว่า 2 ยกกำลัง 3 หรือ 2 กำลัง 3 แล้วก็ได้ครับ ตอนนี้เราก็เรียนรู้ในส่วนการแยกตัวประกอบจนครบแล้วนะครับ เรามาสรุปความรู้ที่ได้กันดีกว่าครับ การแยกตัวประกอบคือการเขียนจำนวนนับในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะ เช่น 12 เท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 3 และจำนวนที่คูณตัวเองซ้ำๆกัน สามารถเขียนในรูปเลขยกกำลังได้ เช่น 12 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 2 คูณ 3 ส่วนการแยกตัวประกอบของจำนวนนับ โดยวิธีตั้งหารทำได้ตามขั้นตอนต่อไปนี้ คือ 1. หารจำนวนนับนั้นด้วยตัวประกอบเฉพาะ 2. พิจารณาผลหารที่ได้ว่าเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ ถ้าผลหารไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ให้หารต่อไปด้วยตัวประกอบเฉพาะ ทำเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนได้ผลหารสุดท้ายเป็นจำนวนเฉพาะ 3. เขียนจำนวนนับนั้นในรูปการคูณของตัวหารทุกตัวกับผลหารสุดท้ายที่เป็นจำนวนเฉพาะ วันนี้นักเรียนได้รับความรู้เรื่องการแยกตัวประกอบในชมรมคณิตศาสตร์กันไปเยอะแยะเลยนะครับ ครูอยากให้นักเรียนลองทำกิจกรรมฉายเดี่ยว ที่ทางชมรมเตรียมไว้ให้นะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องกลับโรงเรียนแล้วครับ นักเรียนอย่าลืมนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ กลับไปทบทวนและหมั่นทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะครับ ในคาบนี้เรามาลาเพื่อนๆไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ
นักเรียนจากการที่ได้ดู YouTube เรื่องที่ 3 ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ กลับไปดูอีกครั้งนะคะ เพื่อทำให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น และอย่าลืมทำงานที่คุณครูสั่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใน YouTube ที่ 4 เลยค่ะ บ๊ายบาย